ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะ บ้านไร่แสงจันทร์ ไฟแสงสีนิดนึง ท้องทุ่งสวยงาม ดวงดาวเต็มท้องฟ้า ระยิบระยับ ในกรุงเทพหาดูยากนะคะ ไร่น้อย ลุงยิ่ง ลมพัดเย็นสบาย ประตูเปิดแล้วค่ะ ประตูเปิดแล้วค่ะ ไฟแสงสีสวยงาม ยามราตรี รถผ่านทั้งวันทั้งคืนนะคะ สวยงาม ยามค่ำคืน เคาท์ดาวน์ค่ะ ไฟแสงสีติดรอบบ้านค่ะ ผู้จัดการไร่นะคะ อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ผู้จัดการไร่ ย่างกุ้งย่างปลาหมึกนะคะ กุ้งค่ะ ยังไม่สุกค่ะ นิดนึง สวัสดีปีใหม่นะคะ เคาท์ดาวน์กันค่ะ
ในกล่องโตเฮ็ดงานนี่